วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกวันบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การพระราชพิธีสำคัญในวันที่ สี่ พฤษภาคมประกอบด้วยพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษกพิธีถวายน้ำอภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรมจริยา นับเป็นวันมหามงคลของชาติและวันบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี นับเนื่องแต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลในรัชกาลปัจจุบัน